สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชม ที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหราชแนลนี้นะครับผมผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดคุย กันเรื่องศาสตร์ราหูพารวยก่อนจะเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยนี้ขอโปรโมท ขอแนะนำสถาบันตักศิลาโหราของเรานะครับ เป็นสถาบันที่ให้วิชาความรู้ด้านศาสตร์ต่างๆนะครับ ท่านใดที่อยากชื่นชอบในศาสตร์ต่างๆนะครับอาทิเช่นศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐาน นะครับทักษาโหราศาสตร์ไทยนะครับมีทั้งการวิชาจับยงจับยามนะครับต่างๆนานานี่นะครับมีพระลักษณ์หน้าทอง มีงานพิธงพิธีกรรมหงจุ้งหงจุ้ยและ มีเรื่องตระกูลไพ่ต่างๆนานาอย่างเช่นไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่นะครับผมท่านใด ที่จะชื่นชอบที่จะสนใจเรื่องเรียนศาสตร์ต่างๆนี้ฮะมีเบอร์โทรอยู่ใต้ล่างนะครับสอบถามได้กันนะครับผม แล้วก็จะมีศาสตร์ คนคิดการศาสตร์หาคำนวณหา ตัวเลขเสี่ยงทายหรือเสี่ยงโชคทางเรามีหลายกลุ่ม และก็จะมีผมอา อาจารย์กิติภูมิก็จะเปิดสอนฟรีนะครับย้ำศาสตร์ราหูพารวยนะวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาสิบบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงถึงบ่ายห้าโมงเย็นนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในศาสตร์พวกนี้อาจจะสละเวลา มามาเรียนกับผมได้นะครับผม ยินดีที่จะรับสอนฟรีเพื่อนำไปค้นคิดด้วยตัวของท่านเอง ท่านก็ได้รู้ว่าเออศาสตร์ตัวเลขของเราไม่มั่วนะครับไม่มั่วนะครับ ไม่ใช่คิดเองเออเองแล้ว ลงมา เอาลงมามั่วๆซั่วๆนะครับผม วันนี้เราจะเข้าเรื่องใน นะครับเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวยนะครับณวันพฤหัส ที่สิบสองมีนาหกสามนี้นะครับมีสามเที่ยวบิน ตั้งแต่หกโมงหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มสองทุ่มและ สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับมีสามเที่ยวบินนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในนั้น ในดังนี้ก็ติดตาม ตามไลน์กลุ่ม ของเราได้นะครับไลน์กลุ่มของเราจะมีแอดมินหรืออาจารย์แต่ละท่านวางตัวเลขในไลน์กลุ่ม ทุกๆวันนะครับทุกๆวันย้ำทุกๆวัน อ่านะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปณวันนี้นะครับผมท่านใดอยากชื่นชอบตรงนั้นกดเข้าไปในไลน์กลุ่มได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่านะครับผมวันนี้เราจะเข้าเรื่องนะเวลา หกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ มีสองดวงดาวที่วงโคจรเข้ามาหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับในวันพฤหัสที่สิบสองมีนาหกสามนี้นะครับ ก็คือดาวพุธนะครับเป็นดวงดาวแห่งคำพูดการเจรจาการสื่อสารนะครับ ต่อควบคู่กันมาเป็นดาวราหูนะครับราหูเป็นดวงดาวแห่ง จับฉ่ายความหมายคือจับฉ่ายท่านใดที่มีเบอร์โทรศัพท์ใน ในในเบอร์โทรศัพท์คือเลขแปดนะครับนะครับอ่าเบอร์นี้ก็คือเบอร์ก็เรียกกำลังเป็นราหูนะครับราหูนี่ทำท่านสามารถอย่างเช่นว่าท่านใดที่ขายของ อ่าร้านยี่ส่งยี่สิบหรือขายของหลายๆอย่างต้องมีเบอร์นี้นะครับเอาไว้ใช้นะครับหรือเรียนพวกหลักโหราศาสตร์โหราศาสตร์ก็ได้ด้วยนะครับราหูนะครับ ราหูเป็นดวงดาวที่มีอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชมากที่สุด ในบรรดาดวงดาวทั้งหมดและเป็นสำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์เป็นดวงดาวดวงเดียวนะครับผมแต่บางคนอาจจะคิดว่าราหูเป็นพวกผีปีศาจไม่ใช่นะครับในหลักโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดวงดาวที่แกร่งกันหนึ่งแต่จะมีเกณฑ์มีความดื้อมีความ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเกินเหตุแต่สองดวงดาวนี้ถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนบ้านทะเบียนรถต่างๆนานากลับกลายเป็นคู่เล่ห์เหลี่ยมกลโกงหรือตีไปว่าอาจจะ มีเกณฑ์ถูกหลอกด้วยคำพูดหรือถูกหมกเม็ดด้วยเอกสงค์เอกสารต่างๆนานานี้นะครับ ในเบอร์นี้นะครับถือว่าเป็นเบอร์เสีย ในด้านด้านการคำพูดการเจรจานะครับควบคู่กันมามาอีก ไปอีกณเวลาหนึ่งเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับมีดวงดาวสองดวงดาวเช่นกันอ่านะครับก็คือดาวอังคาร เป็นดวงดาวแห่งความขยัน ตัวเลขนี้ท่านใดที่จะดูดวงแล้วจะถามว่าขยันหรือไม่ขยันถ้าดวงนี้คือดูเช็คดูคือเลขสามถ้าเลขสามไม่เสียถือว่าเป็นคนที่ขยันขันแข็งมีความมุมานะอดทนสูงแต่ถ้าเสียเมื่อไหร่กลับกลายเป็นขี้เกียจ อ่าหรือบางทีขยันก็ขยันเลยบางทีไม่ทำก็ทิ้งเลยก็ได้อ่าต่อคู่กันมากลับกลายเป็นดาวจันทร์ นะครับดาวจันทร์อ่าสองดวงดาวนี้ถ้าใครมีเบอร์โทรศัพท์อาจ เป็นเบอร์ที่มีเสน่ห์ก็จริงอยู่แต่อาจจะมีความผิดพลาดด้านชู้สาวเพราะสามสองคือคู่ชู้ ส่งผลให้ อาจจะคิดหรือตัดสินใจผิดพลาดในการคบใครสักคนหนึ่งมารู้ทีหลัง กลับกลายเป็นคนเขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วหรือเราแอบเช่าคนที่มีเช่าเข้าเจ้าของแล้วเช่นกัน อ่านะครับผมต่อ ตามต่อกันไปเลยนะครับสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับเป็นดาวที่แข็งที่สุดและแกร่งที่สุดก็คือดาว พฤหัสบดีนะเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ อ่ามาอีกดาวหนึ่งดาวเกตนะครับดาวเกต ดาวพระเกตหรือเกตนะครับอืม ห้าดาวสติปัญญาไหวพริบปฏิการการเรียนรู้เก้าพระเกต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณ หรืองานพิธงพิธีหรือตีเป็นว่า พวกเรียนรู้พวกโหราศาสตร์โหราศาสตร์ท่านใดพวกที่จะใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เอาไว้ใช้เกี่ยวกับ นักพิชงวิชาการ การให้วิชาความรู้หรือครูบาอาจารย์หรือหมอดูก็ได้นะครับห้าเก้าหรือเก้าห้านะครับเป็นเขาเรียกคู่วิชาการ นะครับผม ในหน้าเวลาหน้าวันวันวันพฤหัสนั้นก็คือท่านใดอาจจะจับแนวสี่ สาม ห้านี้เป็นตัวเด่นทั้งหมดเลยแล้วจับพาด พาดพาดหรือพาดแบบนี้นะครับหรือพาดแบบนี้ก็ได้หรือพาดแบบนี้ก็ได้นะครับลองไปใช้กันดูนะฮะบางทีบางดวงดาวบางทีบางครั้งมันอาจจะไม่ตรงตามที่เราคิดไว้เพราะดวงดาวมันเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลานะครับอ่านะครับลองตรงนี้ดูอาจจะจับอย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับลองไปทำกันดูนะครับ อืม อ่านะครับท่านใดที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหราชาแนลนี้นะครับอ่าอาจจะช่วยช่วยกันกด ถูกใจช่วยแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ พวกผมและครูบาอาจารย์แต่ละท่านและแอดมินแต่ละคนนะครับวันนี้ผมก็ขออวยพรท่านทั้งหลายขอให้ประสบ แต่โชค มีแต่โชคแล้วก็ได้เงินทองไหลมาเทมากันทั่วหน้านะครับผมวันนี้ขอจบนับเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม